สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ป่ะ วันนี้มีเมนูแก๋งปลาดุกครับ แก๋งปลาดุกสูตรเมืองๆ บ้านเฮาเหลืองอิงซิงใบขมิ้นไอ้หัวขมิ้นนี่เด้อ ยังเหมาะเลยครับนี่ดับแรกนี่ครับอันปลาดุกนี่เป็นกกมาลูกกาดมาเป็นก้อมเป็นก้อมเป็นท่อนให้เรียบร้อยนะครับนี่เขาก็จะมาเตรียมขมิ้นจะไข่หอมขาวหอมแดงพริกแห้งกะปินะครับเอากูยางนี่ใส่ลงไปในครกนี่ครับก็ตำให้มันละเอียดนะครับเอาตำใช้เวลาตำน้อยหนึ่งเนาะให้มันเข้ากันดีๆเรียกๆบ่ต้องเรียกนักก็ได้หยาบๆสักหมกเหมาะเนี่ยเอานี่ครับให้มันเหลืองอิงซิงเจี๊ยปะกำนี้เขามาตั้งหม้อตั้งไหก่อนเนาะแล้วก็เอาน้ำพริกของเขาเนี่ยครับมาคั่วครับบ่ต้องใส่น้ำหมูกน้ำมันอย่างสักอย่างคั่วมันแห้งๆไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับนี่บ่ต้องให้มันไหม้นี่กับนี่น้ำล้างครกลงไปเลยแตวลงไปครับคั่วมันหอมๆสักกำหนึ่งครับมันได้ตีแล้วกำนี้ก็เอาน้ำนี่ครับแตวลงไปเลยนะครับเดี๋ยวให้หม้อน้ำแกงมันเดือดนะเดือดดีๆเอาปลาดุกลงไปเลยครับนี่กดหัวมุดน้ำหน่อยบ่กลมันเนาะเอาปลาดุกเริ่มตึงๆสักหน่อยก็เอาบะเขือส้มนี่ครับนี่บะเขือส้มลงไปก่อนเลยคือมันได้เปื่อยๆสักหน่อยหนึ่งเอ้าน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำลงไปครับเข้ากันเด้อน้ำปลาร้าเด้อเอาน้ำปลาตัวลงไปผงปรุงรสครับใส่ลงไปเลยแล้วก็นี่น้ำบะขามเปียกครับใครบ่มีน้ำบะขามเปียกสำเร็จก็ในเอาคนเดียวก็ได้ครับนี่อันนี้ก็จะกลนเข้ามันเบาๆนะจะไปกลนมันแห้งเดี๋ยวปลามันจะแหลวนะครับนี่โอ้โหกลัวปลามันแหลวเอ้าปิดท้ายครับผักชีใบเลื่อยผักชีต้นหอมครับโรยลงไปเลยนี่ครับบอกเอี้ยครับโอ้แกงปลาดุกเมืองเมืองครับจะออกส้มๆสักหน่อยหนึ่งลองไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับแกงเมืองเหนือบ้านเฮาครับสวัสดีครับ